สวัสดีนักเรียนชั้นม หนึ่ง ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนวิชาทัศนศิลป์นะคะ เรื่องสีให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า สิบสอง เนาะ เรื่องสีครั้งที่แล้วนี่เราเรียนเรื่องเส้น เส้นเป็นทัศนธาตุอย่างหนึ่ง สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนเรื่องสี สีก็เป็นทัศนธาตุอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ นักเรียน สีแต่ละสีจะให้ความรู้สึกที่ไม่เหมือนกันนะคะ โดยเขาจะแบ่งสีออกเป็นสองโทน คือสีโทนร้อนและสีโทนเย็น สีโทนร้อนใช้ความรู้สึกที่ตื่นเต้นนะ ก็คือมันมองแล้วมันไม่ค่อยสบายตาเท่าไหร่เนาะ ส่วนสีโทนเย็นจะทำให้รู้สึกเย็นสบายนะคะ มีสีอะไรบ้าง นักเรียนมาดูในวงจร ในวงจรสีนี้จะมีทั้งหมด สิบสอง สีนะ สิบสอง สีเขาก็จะแบ่งครึ่งมาให้เลย เห็นไหม แบ่งครึ่งมาให้เลย ฝั่งนี้คือสีโทนเย็น ฝั่งนี้คือสีโทนร้อน เห็นไหม ใน สิบสอง สีนี้ก็จะมีทบทวนเรื่องแม่สีนิดนึง ใน สิบสอง สีนี้ก็จะมีแม่สีอยู่สามสี ก็คือเหลือง น้ำเงิน แล้วก็แดง เห็นไหม สิบสอง สี แบ่งครึ่งได้สีสองโทน สีที่สามารถอยู่ได้ทั้งโทนร้อนและโทนเย็น ก็คือสีเหลืองและสีม่วง อ่า สีสองสีนี้จะอยู่ได้ทั้งโทนร้อนและโทนเย็นนะคะ อ่า นักเรียนมาดูความแตกต่าง เห็นไหม สีแต่ละสีให้เราเกิดความรู้สึกที่ไม่เหมือนกัน เห็นไหม ใช้สีให้ถูกต้อง อย่าไปใช้มั่วนะคะ ใช้ให้ถูกต้อง ใช้ให้มันกลมกลืนกับภาพที่เราจะสร้างงานออกมา เนาะ สำหรับเรื่องที่ครูจะเพิ่มให้ นอกจากในหนังสือก็คือเป็นเรื่องนี้ คู่สีตรงข้าม คู่สีตรงข้าม นี่มันมาจากตรงนี้ นักเรียนดูวงจร เนี่ยคือคู่สีตรงข้ามเห็นไหม เนี่ย เหลืองคู่กับม่วง ใช่ไหม ไปดูดิ เห็นไหม เหลือง ม่วง เห็นไหม ทีนี้ครูจะให้นักเรียนเอาคู่สีมาสร้างงานทัศนศิลป์ ก็คือให้นักเรียนทำแบบนี้ นี่ตัวอย่างงาน สร้างงานจากรูปเลขาคณิตเลยเห็นไหม วงกลมสี่เหลี่ยม หกเหลี่ยม แปดเหลี่ยม สามเหลี่ยม เห็นไหม ทีนี้วิธีการทำงาน ทำงานชิ้นนี้มีวิธีการยังไง มาดูไปพร้อมๆกันนะคะ อ่ะ สมมติครูมีกระดาษอยู่แผ่นหนึ่ง ทำให้เต็มแผ่น เอ สี่ เลยนะนักเรียน ทำให้เต็มแผ่น เอ สี่ เลย อ่ะ ครูก็วาดเส้นก่อน วาดเส้นก่อน สมมตินี่เป็นกระดาษ เอ สี่ ของครูนะ อ่ะ ทีนี้ครูได้เส้นปุ๊บ ถามว่าเส้นจำเป็นต้องตรงไหม ไม่นะ ไม่ต้อง แต่อย่าให้มันเบี้ยวจนน่าเกลียด เห็นไหม นักเรียนดูในตัวอย่างเขาก็ไม่ได้ตรงขนาดใช้ไม้บรรทัดนะ แต่ถามว่าถ้าหนูจะใช้ไม้บรรทัดได้ไหม ได้ลูก แล้วแต่นะคะ อ่ะ ครูได้เส้นมาปุ๊บ ทีนี้ครูก็วาด อ่ะ ครูวาดสี่เหลี่ยมแล้วกัน อ่ะ ครูวาดสี่เหลี่ยมลงไป วาดวงกลม วาดอะไรดี สามเหลี่ยม อะไรอีก อ่ะ เสร็จ อ่ะ เอาอีกสักรูปหนึ่ง เอาเป็นวงกลมก็ได้อ่ะ เสร็จปุ๊บ ครูจะระบายสีแล้ว อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างนะลูก หนูต้องทำให้มันตรงกว่านี้นะ นี่ครูวาดใน iPad มันบังคับไม่ค่อยได้เนาะ เสร็จปุ๊บ พอได้อย่างนี้ปุ๊บ ขั้นตอนการระบายสี ไอตอนวาดตอนเนี้ย หนูอยากวาดรูปเลขาคณิตอะไรลงไปก็ได้ ทับเส้นที่เราวาดมานะ เสร็จปุ๊บ หนูระบายสี หนูเลือกมาหนึ่งคู่สี อ่ะ สมมติครูเอาสีแดงกับเขียวนะ สมมติครูเอาคู่นี้ ครูเลือกคู่นี้ แดงกับเขียวนะ ครูก็จะเอามาระบายในงานของครู ครูเอาสีแดงลงก่อน นักเรียนสมมุติว่าครูระบายเต็มช่องนะ สมมติว่าครูระบายเต็มช่องนะคะ อ่า ครูระบายสีแดงปุ๊บ อ่า เว้นไว้ เว้น เว้นตรงรูปที่เราไอ้นี่ไว้ สมมติว่าครูระบายเต็มช่องนะ มันต้องใช้เวลา ช่องต่อไปมันก็ต้องเป็นสีเขียว เนี่ย แดงเขียวสลับกันนะลูก เราต้องเว้นตรงที่เราวาดรูปไว้นะ แดงเขียวสลับกัน เวลาระบายระบายให้เต็มช่อง อย่าระบายเหมือนครูนะ นี่ครูรีบ แค่เป็นตัวอย่างเฉย อ่า ก็สลับกันไปนะ อันนี้ก็เขียว เขียว เขียว เห็นไหม อันนี้ก็แดง แดง แล้วก็แดง ระบายให้เต็มช่อง เสร็จปุ๊บ มาดูไอตัวที่เราวาดไว้ทับไว้ นักเรียนต้องระบายตรงข้าม ตรงข้ามแบบไหน มาดูตรงนี้ ช่องแรก ช่องแรกเป็นสีแดงใช่ไหมลูก ช่องแรกเป็นสีแดง เพราะนั้นไอสี่เหลี่ยมที่มันไอนี่เข้ามา นักเรียนต้องระบายสีเขียว นี่ เพราะนั้นตรงนี้ต้องเป็นสีเขียว ส่วนอันนี้เป็นสีเขียว ช่องที่สองเป็นสีเขียว สี่เหลี่ยม ต้องเป็นสีแดง นี่ เห็นไหม ต้องเป็นสีแดง นี่ นี่มันก็จะชนกัน อ่ะ เสร็จปุ๊บ ตรงนี้เป็นสีแดง ใช่ไหมลูก ตรงนี้เป็นสีแดง อ่ะ ครูเดี๋ยวครูยกตัวอย่างนี้ ตรงนี้เป็นสีแดง เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องเป็นสีเขียว นี่ เห็นไหม นี่ ก็คือจะเป็นแบบนี้ พอนักเรียนระบายเสร็จ จริงๆแล้วมันจะต้องมีเส้นขอบสีดำนะลูก แต่ทีนี้ครูระบายใน iPad มันทับเส้นขอบที่เราวาดไว้ตอนแรกหมดเลย นี่ เส้นขอบก็คือตรงนี้ สีดำก็คืออันนี้ เห็นไหม นี่ เห็นไหม ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหม เนี่ย ระบายให้ดีๆ อันนี้ครูแค่ทำตัวอย่างให้นะคะ ครูทำใน iPad มันบังคับ มันไม่ถนัดเนาะ พวกเราต้องทำดีๆนะ เห็นไหม คู่สีตรงข้าม เลือกมาหนึ่งคู่ สัปดาห์นี้งานชิ้นนี้นะคะ เรื่องคู่สีตรงข้ามนะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูป แนบส่งเหมือนเดิมนะคะ ในเว็บที่ครูส่งให้นะ รีบตามงานให้เสร็จ งานมีอยู่ห้าชิ้นเนี่ย รวมชิ้นนี้ด้วย รีบตาม มีแค่สัปดาห์ละงานเองนะคะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ ใครไม่เข้าใจทักแชทส่วนตัวมาถามครูได้เลยนะ สำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ วิชาทัศนศิลป์ สวัสดีค่ะ